ครับหลังศาล Channel ครับ เดี๋ยว
สวัสดีครับเอา
ผมแบ่งหลังศาลครับ
สวัสดีครับผมสันหลังสาร Channel ครับ
สวัสดีครับ ผมเปี้ยวหลังสาร Channel ครับผม
อืม
ครับผมเป่าหลังสาร Channel ครับ
มื้อนี้เฮาจะมาหากินครับมื้อนี้เฮามาใส่เบ็ดปลาครับมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งกันว่าคืนนี้เฮาจะได้ปลาน้อยหรือปลาหลายแล้วจะมาเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งครับคืนนี้
อันนี้คืออีสานบ้านเฮาครับถ้าเฮาบ่ฉีดยาบ่หยังครับ
นี่ครับเบิ่งมาเบิ่งครับนี่
อีปูหลายครับ เบิ่งครับ จับอีปูนี่ครับบ่ได้ปลาก็ได้ปูแล้วครับนี่ของแท้ครับ
ว้าย ว้ายปูครับนี่
โอ้
พูดนะพูดนะ
โอ้ครับครับครับ
โอ้
ไปเบิ่งข้างหน้าต่อไปครับรุ่นน้ำกันครับ ไปเรื่อยๆเอารุ่นน้ำกันเอาพ่อยแล้วครับโอ้มันหลายครับเนี่ยถ้าเฮาบ่บ่
โอ้ยปูครับ
บ่ยาเบียร์มันนะครับถ้ามันสมบูรณ์ครับมันคักอีหลีครับ วิถีชีวิตบ้านเฮานี่ คักคัก โอ้จังซี่เหรอ ปูหนานี่มันนะครับอย่าว่าบ่มันครับ
พูดนะครับตัวบักใหญ่ครับเนี่ย้
โอ ยเอาไปออมไปยังนี่คักครับ เดี๋ยวไปหลุนหลังต่อไปครับโอ้ย เนี่ยบัดใจติดบ่ติด ฮะ ครับมาลุ้นกันครับโอ้ยกูนึกว่าปลาคอไง <laughs> ครับโอ้ก็ติดอยู่ครับ
ลูกปลาข่อนตัวนี้
สิปล่อยฮื้อจังไหนครับนี่ มันติดหอดตาปล่อยไปก็สิตายครับ
ลูกปลาข่อนครับ
อืม มันติดเขาเบ้าตาเลยครับนี่เบิ่งครับพี่น้องคุณนะ เขาเบ้าตาเลยครับนี่ เพียงไหนครับนี่ โอ้ผมก็โอ้ปล่อยไปก็สิรอดบ่ เขาจน เอาเดี๋ยวปลดก่อนครับ ขออนุญาตปลดแป๊บนึงครับ น้องมึงครับปลาสีเด็ดจนพันปาดครับผมเหลือเสีย มันบ่อยู่เรื่องไหนครับคุณ สิจนมาพันเป็นปลาอย่างครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเงียใส่แม่ก่อนครับ โอ้จะใส่ปลาอย่างครับเนี่ย ปลาอย่าง เงียกับมันพอดีครับอีกจังน้อยก็ดีนั่นนะครับ พอได้อยู่ได้กินครับ โอ้ โหผมเมื่อยน้ำปลาเลยครับผมสิทธิ์ปะนี่ เบิ่งกัน เกาะแง่มันกับเบ็ดอันใหญ่แง่ก็น้อยเพราะว่ามันเอาแง่มามามาลองมึงเลยครับนี่ เนาะ ปล่อยไปปลายเบ็ดเนี่ยเอา มาลุ้นกันครับ อีกจักน้อยครับ ไม่ได้ไอ้ซ้ำหมกนี่ครับพูดนะ ปลาน้ำท่วมปลาเข็งครับมื้อนี้ อันนี้ปลาเข็งนะครับเด้อพี่น้องติดปลาเข็งครับ
โอ้ปลาเข็งหน่อย
ปลาเข็งตัวนี้สิปล่อยปล่อยผมเอาไปหมกครับบ่บ่ โอ้ น้ำมันท่วมครับช่วงนี้มันใส่ยากแน่นอนหนึ่ง โอ้ พุ่น ติดดินแห้ง พี่บ้านนี่ปักเก็บได้ครับ ขออนุญาตปลดแป๊บนึงนะครับเด้อ พุ่น วิธีครับ เบิ่งครับแต่ผมหัวเบ็ดมันโยกครับดูครับมันติดครับนี่นี่ทัดไปแล้วนี่ครับเบิ่งครับพุ่นนะโยกใส่ปัญญาโอ้ โอ้พอได้ปนอยู่ครับรุ่นนี้ครับ ว้าพุ่นนะ โตงามครับรุ่นนี้ครับ โอ้ พอได้ปนได้อยู่ได้กินครับเนี่ย โอ้ครับครับหมานมาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มครับ โอ้ว่าสิบ่มีปลาเด้ครับใช้ได้ปลาเขาน้ำท่วมนี่ มีคือเก่าครับ โอ้ ผมก็ คิดว่านี่บ่อยู่แล้วครับมันไปน้ำน้ำท่วมเบิดมันก็ยังอยู่ในป่าเขาคือเก่าครับ อันนี้ครับไม่แล้วครับนี่ ติดแล้วครับนี่ครับพี่น้องเบิ่ง ว้า ปลาคอน้ำท่วมน้ำแห้งขอนครับ มาใส่เบิ่งว่าบ่ติดได้อยู่ครับ โตกับบ่ใหญ่หรอกครับได้พอปน ก็โอเคอยู่ครับ โอ้ ผมก็เมื่อยเฮือนนะครับโอ้ยน้ำท่วมปลามันไปน้ำน้ำครับผมคิดว่าสิบ่อยู่ นี่ครับเบิ่งครับพี่น้องโอ้เที่ยวแรกครับบัดนี้สิมาเฮ็ดกินครับได้อยู่ครับจัก โลนึงเนี่ยครับพี่น้อง ว่าปลาน้ำมัน แข็งแล้วมันก็โตบ่ใหญ่ครับมันก็ตายแน่บ่ตายแน่ครับมันติดเบ็ดแล้ว พอได้อยู่ได้กินครับ วิถีอีสานบ้านเฮาก็ซ้ำนี่แหละครับ
เฮ็ดเมนูหยังครับมื้อนี้
มื้อนี้คิดว่า สิหมกวะฮะหัวหน้าเบี้ยว เฮ้ยเฮาสิเฮ็ดหยังวะ
หมกกับไอ้ไอ้นั่นปูย่าง
เออ โอ้หมกกับย่างปูครับมื้อนี้อีปูก็ได้มาหลายครับนี่ครับนี่ครับ มาเบิ่งตรงนี้ครับเนี่ยอีปูผมก็ บ่ได้ปลาก็ได้ปูแต่ว่าอีปูหน้านี่มันมีแต่บักซ้ำกำปั้นเลยนะครับนี่ พูดนะครับเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ยผมโมโหที่บอกตรงไหนครับเนี่ย ซ้ำนี่ก็กินอยู่อินอิ่มพอเพียงหรอครับ ครับ เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับเดี๋ยวมาเบิ่งไอ้ตอนเฮ็ดกินกันอีกเที่ยนึงครับพี่น้องครับ คุมล็อก
เรียบร้อยแล้วครับ เมนูของเฮาครับมื้อนี้
เอาซ้ำนั่นแหละเอาได้ซ้ำนั่นแหละ
หมกปลาคอครับ
แล้วก็พวกเขาแล้วละเออ
หมกปลาคอครับเนี่ย
เนี่ย นั่งกินเหล้าเขาดีเลยมันกว้างดี
หมกปลาคอครับ
แต่หันล่มมาคือยุ่งยุ่งประกันเลยบอกคือ
ย่างอีปูครับนี่ ย่างอีปูครับ อ้ามีตัวใหญ่ครับปูเนี่ย
โอ้ยหน่อยสี่คน เบียดกันหน่อยเดี๋ยวนอนได้สี่เลยเหรอ
นี่ตัวใหญ่ครับ
ยกเขานี่
นี่ตำส้มพร้อมครับตำส้มมัตตะเฮียนครับนี่
มึงเขียนไหนเอาเอาไม่เอาไปต่อกันพุ่น
นี่นี่หมกปลาครับนี่แล้วผมเปิดให้เบิ่งหมกปลาครับ
เอาไปต่อกันเลย เต้นมันจะ
อ่า
บกขวางทางเขา
นี่ครับหมกปลาคอ
แต่ว่ามึงมันไหวบ่เนี่ย
อ่านี่ครับหมกปลาคอครับ
อย่างโอ้เนี่ยแดงอ่องต้อง
หมกปลาคอครับนี่เนี่ย
ปาด
โอ้มาเด้อครับเด้อกินในป่าในดงครับ
บ่มีอย่างนะครับผักก็บ่มีใส่แบบนี้เลยครับ
หมกกินบ้านๆครับแซ่บครับ
แล้วก็
โอ้เมนูมีแต่แซ่บๆครับวันนี้ครับ
เขาเหนียวครับ
เดี๋ยวมื้อหน้าจังว่ากันใหม่นะครับ มื้อหน้าจะพาไปเฮ็ดหยังให้กินจะพาไป เบิ่งอีหยังหรือจะพาไป เฮ็ดหยังยังคิดบ่ทันออกครับแล้วจังว่ากัน อีพีหน้าค่อยพ้อกันใหม่นะครับเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแหน่ สวัสดีครับ